อุ้มลักขณาขอพูดบ้างหลังมีดราม่าใส่ชุดวาบหวามเดินเล่นกับลูก สืบเนื่องมาจากอุ้มลักขณานุ่งทูพีซสีดำชุดแซ่บพร้อมทางชุดเดรสซีทูสวมทับ เผยความเซ็กซี่พาลูกสาวไปทานอาหารในโรงแรม ขณะที่ไปเที่ยวกัน ท่ามกลางหลายคนนั้นก็ชื่นชมความปังของเธอ และก็มีชาวเน็ตบางส่วนนั้นตำหนิเรื่องชุดทั้งบอกว่า ออกข้างนอกมันต้องขนาดนี้ไหมอะไม่รู้สินะ เราเห็นแล้วออกความคิดเห็นเนาะ เพื่ออะไรก่อนคะ ด้วยความเคารพนะครับ ตอนเป็นดาราคุณอุ้มเป็นดาราที่ขายความเซ็กซี่ได้ แต่ตอนเนี้ยเป็นแม่ ขายอย่างอื่นเถอะครับ ที่เดินอยู่ด้วยกันนั้นลูกสาวนะครับ สัญชาตญาณของความเป็นแม่ ควรทำงานให้มากกว่านี้ครับ ด้วยความเคารพครับ ล่าสุดสาวอุ้มนั้นก็ได้ตอบกลับด้วยค่ะ โดยบอกว่าขอบคุณทุกคำติชมอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็อยากจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อยากให้เห็นก่อนว่าโรงแรมเขามีสระว่ายน้ำที่เดินออกมาจากล็อบบี้ก็จะเจอสระว่ายน้ำเลย ซึ่งเราจะเห็นว่ามีคนเล่นน้ำเล่นสระน้ำ ซึ่งเขาจะใส่ชุดว่ายน้ำกันเป็นเรื่องปกติมากเลยบริเวณโรงแรมมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ก็คือสามารถใส่ชุดว่ายน้ำเดินได้ทั้งโรงแรมเลย แขกก็มาไม่มีกฎว่าห้ามใส่ชุดว่ายน้ำเดินบริเวณโรงแรม ไม่ได้มีกฎกำหนดตายตัวว่าห้ามใส่ชุดอะไรกัน ซึ่งชุดที่อุ้มใส่คือใส่ลงมาจากห้องมาเดินบริเวณสระน้ำ ไปทานอาหารก็มีชุดคลุมใส่เรียบร้อยนะคะที่เห็นอุ้มใส่ชุดว่ายน้ำกับลูกคือน้องดิสนีย์เห็นอุ้มใส่ตั้งแต่เกิด แล้วถามว่าทำไมไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก อุ้มว่าอุ้มเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกในระดับหนึ่งด้วย เรื่องการแต่งตัวก็ดูกาลเทศะอยู่แล้ว ก็มีการสอนการแต่งตัวให้ดูมีกาลเทศะ ถ้าโตขึ้นเขาอยากใส่บิกินี่ชุดว่ายน้ำก็ไม่ได้ห้าม แต่ต้องมีกาลเทศะใดๆก็คือหุ่นคุณแม่ลูกหนึ่งเนี่ยก็ยังสวยแซ่บไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ